ข่าวออกแล้ว follow แรงก็โดนดึงกลับสวนแรงแล้วก็โดนกราฟลาก แล้วเราจะเทรดกราฟยังไงเวลาข่าวออกกันล่ะเนี่ย วันนี้เราจะมาแชร์ setup ในการเทรดตามข่าวเพื่อการ follow แรงที่ถูกวิธีนะฮะที่จะทำให้เราเจอข่าวแล้วเนี่ยเราไม่โดนกราฟสะบัดหรือโดนกราฟลาก หรือว่าไปเข้าตอนเขาแรงหมดอะไรเงี้ยนะฮะซึ่งทั้งหมดนี้เดี๋ยวจะมาแชร์ในกราฟวันนี้นะครับก็เดี๋ยวเราไปดูที่กราฟกันเลย อันนี้เป็นวันพฤหัสที่ ยี่สิบห้า นะครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันที่จะมีข่าวออกตอนประมาณทุ่มครึ่งกับสามทุ่ม ซึ่งข่าวที่ออกเนี่ยเราก็ไม่รู้นะครับว่าเขาจะพาไปในทิศทางไหน เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเทรดตามข่าวเนี่ยผมก็จะมีวิธีการในการดูว่าเราจะเทรดหน้าไหนไปกับเขาเนี่ยทำยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อันดับแรกตอนนี้นะครับ ปัจจุบันเนี่ยประมาณห้าโมงเย็นนะฮะ ก่อนที่เราจะเริ่มเทรดข่าวอันดับแรกเลยนะฮะ เราจะต้องดูครับว่าข่าวกับเทคนิคของเราเนี่ยมันไปในทิศทางเดียวกันหรือเปล่านะฮะ บางทีเทคนิคกับข่าวมันอาจจะสวนทางกันนะ ซึ่งนั่นก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะเทรดข่าวนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะปล่อยเบลอตามข่าวอย่างเดียว แต่ยังไงไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราก็ต้องเทรดตามเทคนิคของเราไปด้วยนะครับสำหรับผม ซึ่งจากที่เราดูครับง่ายๆนะครับ ปัจจุบันนะ ปัจจุบันนะฮะ เราก็มีกราฟนะครับ ได้ทำ high low นะฮะ อันนี้เบรกไปนะครับ บี โอ เอส นะครับ high low นี่นะครับ แล้วก็เริ่มทำ high ต่ำลง เริ่มทำ low ที่ต่ำลงนะครับ low ต่ำลงนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับเป็นโครงสร้างฝั่ง sell เพราะฉะนั้นตอนนี้มันกำลังกลับมาถึงตรงนี้ติด trend line เนี่ยนะครับ ก็มีโอกาสที่เขาจะลงนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราดูตามเทคนิคเนี่ยมีโอกาสลงนะครับ ทีนี้เรามาดูกันครับว่าข่าวเนี่ยอีก สอง ชั่วโมงเนี่ยจะเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวผมดูก่อนปุ๊บหนึ่งชั่วโมงถัดไปอ่า อันนี้คือตอนหกโมงเย็นข่าวยังไม่ออกนะนะครับ แต่หกโมงเย็นเนี่ยกราฟเนี่ยเริ่มมีการทุบตัวลงมาแล้วนะครับ ทุบตัวลงมาแล้ว ทีนี้ผมขอย่อยไปดู time frame เล็กลงนิดนึงนะครับ เอ็ม สิบห้า นะครับ จากที่เราดูโครงสร้างต่อนะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับติด trend line แล้วทุบใช่ไหมครับ แล้วเขาก็มาติดโซน demand ตรงนี้นะฮะ แล้วก็มีการเด้งขึ้นมานะฮะ ทีนี้นะครับเราก็ต้องดูว่าเฮ้ยเมื่อโครงสร้างเนี่ยเด้ง demand ก็จริงนะครับ แต่ว่าถ้าตรงนี้เนี่ยมันไม่ผ่าน high เนี่ยก็มีโอกาสทุบต่อได้นะครับ ซึ่งตอนนี้นะฮะอยู่ที่หกโมงสี่สิบห้าอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันอีกสัก สอง แท่งตอนข่าวออกฟึบแท่งที่หนึ่งทุ่มสิบห้านะครับ แท่งถัดไปข่าวออกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันข่าวออกยังไง นี่ฮะข่าวพาทุบครับคำถามครับ ถ้าคุณมองโครงสร้างออกอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราอ่ะจะเสี่ยง sell เลยก็ได้โดยที่ เอส แอล ที่ High นะครับ โดยที่เข้าที่ราคา สามเจ็ดห้าห้า เอส แอล สามเจ็ดหกสอง เอส แอล ประมาณ เจ็ดร้อย จุดนะครับ นี่คือความเสี่ยงที่เราจะรับนะครับ แต่ถ้าใครแต่ถ้าสำหรับผมนะ ผมไม่ เอส แอล ที่ High หรอกนะฮะ มันไกลไปนะครับ ผมอาจจะ เอส แอล ที่เหนือไส้นี้ก็พอนะครับ นั่นก็คือสมมติผม short ตรงนี้นะฮะ ผมจะ เอส แอล เหนือไส้ล่าสุดตรงนี้ก็พอนะครับ ตรงนี้มัน ห้าเจ็ดห้าแปด นะ อาจจะ เอส แอล ห้าเก้า แค่นั้นเองนะฮะ เพราะฉะนั้นผมจะ เอส แอล ประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบ จุดนะครับ ส่วน ที พี ผมจะ ที พี อาจจะ low เดิมนี้นะครับ เพราะฉะนั้น อาร์ อาร์ เนี่ย ที พี เนี่ยอยู่ที่ หนึ่ง พันสี่ร้อย จุด เอส แอล ประมาณ สามร้อยห้าสิบ นะครับ อาร์ ประมาณ หนึ่งต่อสี่ นะครับ อันนี้สำหรับใครที่เสี่ยงก่อนที่ข่าวจะออกนะฮะ ซึ่งถ้าดูตามโครงสร้างมันก็จะทุบนะครับ แต่ว่าถ้าข่าวออกพาพุ่งไปเลย เราจะเทรดอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่อันนี้ด้วยการที่ข่าวออกแบบนี้ครับ เราก็มาดูกันครับว่าเมื่อข่าวกดทองลงเนี่ย เราจะ follow แรงยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นเวลา follow นะครับ อันดับแรกเลยครับ การที่ข่าวเนี่ยชัดเจนว่าไปในทิศทางเดียวแบบนี้ ผมจะเทรดหน้า sell อย่างเดียว ผมจะพยายามไม่ buy ครับ เพราะผมรู้เลยว่าการที่ข่าวออกโดยการทุบหน้าเดียวแบบนี้ เราควรจะ follow sell อย่างเดียว แต่ทีนี้ถ้าสมมติคุณไป follow sell อย่างอย่างเช่นเนี่ยข่าวมาตรงนี้คุณไป follow sell ที่ สี่สิบหก เนี่ย แล้วคุณโดนอาจจะโดนดึงไป สี่ห้าร้อย จุดก่อนที่เขาจะทุบต่อเนี่ย เพราะฉะนั้นเวลาเราเข้าอันดับแรกครับ คือเราเลือกทิศทางในการเทรดไปพร้อมกันกับข่าวนะครับ ซึ่งชัดเจนแล้วว่าตรงนี้เราเลือกหน้า sell แต่ในบางครั้งนะครับข่าวก็จะออกแบบสับสน อย่างเช่นว่ากรณีนี้นะครับใช้ได้กับการเทรดข่าวที่เลือกทิศทางแล้วเท่านั้น แต่ถ้าสมมุติว่าข่าวสับสน อย่างเช่นว่ามีข่าว สอง ตัวประกาศตัวเลข สอง อันนะครับ อันนึงพาทองทุบ อันนึงพาทองบินเนี่ยกราฟมันก็จะสู้กันด้วยแรงอันนั้นนะแล้วก็จะเทรดอีกแบบหนึ่งแต่วันนี้ผมจะมาแชร์ในสิ่งที่ผมเทรดในกลุ่มเทรดนึงซึ่งหน้าตาการเทรดในกลุ่มครับหน้าตาแบบนี้นะฮะเราก็ sell กันอย่างเดียวนะครับแต่ผมจะมาแชร์ให้ดูเพิ่มเติมครับว่าเราจะ sell ตรงไหนกันได้บ้างนะครับนี่ข่าวออกแล้วนะฮะผมขอดู เอ็ม ห้า แล้วกันนะ เอ็ม ห้า ข่าวออกแล้วนะครับสิ่งที่เทรดกันต่อนะครับก็คืออันดับแรกครับเราจะต้องหาจุด follow sell นะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยเวลากราฟเนี่ยนะครับก่อนที่เขาจะไปเนี่ยนะครับเขาจะทำสำหรับใครที่สนใจนะครับในการ join community ของ Wealth Power นะครับก็สามารถที่จะ add บ้านเขียวมาได้เลยนะครับ add Madamalice นะครับเพื่อที่จะขอเข้าห้องนะครับโดยที่เงื่อนไขง่ายๆครับก็คือใช้โบรกเกอร์เดียวกันนะครับหรือใครที่สนใจคอร์สเรียนนะครับที่ทำให้คุณสามารถอ่านกราฟออกได้ แล้วก็สามารถเทรดได้ด้วยตัวเองเป็น แล้วมี setup ที่ชัดเจนให้คุณเอาไปใช้ได้งานจริง เอาไปใช้งานจริงได้เนี่ยนะครับก็สามารถที่จะทักลิงก์บ้านเขียวมาได้เหมือนกันนะครับเขาจะทำลักษณะของการพักตัวก่อน ซึ่งจุดที่เรามองว่าเขาพักตัวเนี่ยนะครับเราก็สามารถเข้า sell บริเวณนั้นได้นะครับ ซึ่งถ้าเรามาดูจริงๆเนี่ยเราจะดู time frame ที่เล็กลงได้ครับ ซึ่งอย่างในวันนั้นนะครับผมก็ดูทั้ง เอ็ม ห้า เอ็ม หนึ่ง เลยนะครับในจุดที่ผมเข้านะครับที่ผมมองนะถ้าสมมติผมย่อยมา เอ็ม หนึ่ง นะฮะ select bar ย่อยมาตรงนี้นะฮะสิ่งที่ผมทำได้ครับคือตอนนี้ข่าวออกประมาณ สามสี่ นาทีนี้นะฮะเขากำลังเริ่มสะสมพลังตรงนี้นะฮะอันนี้เขาเรียกเรียกว่าเริ่มสะสมพลัง การสะสมพลังเนี่ยก็คือการที่เขาเริ่มไม่ลงต่อแต่กำลังย่ำอยู่กับที่นะครับซึ่งการทำแบบนี้นะครับมีอยู่ด้วยกันอาจจะมีอาจจะเกิดได้กัน สอง แบบนะครับก็คือเขาอาจจะดึงกลับขึ้นมานะครับก่อนทุบหรือไม่ก็ลงไปเลยนะครับซึ่งถ้าเป็นผมนะครับกรณีที่เขากำลังสะสมแบบนี้นะครับผมจะ sell ไปเลย โดยที่ผมเห็นแล้วล่ะว่ามันจะมีไส้อยู่สองอันนี้นะครับถ้าสมมุติว่าเราจะ follow นะครับเราสามารถ follow sell ได้เลยโดยที่เราอาจจะรอเขาดึงขึ้นมาแถวนี้ แล้วก็ เอส แอล ที่ปลายไส้นี้ไปเลยนะครับอย่างเช่นตรงนี้นะฮะเราก็สามารถ sell ตรงนี้ได้นะครับที่ สี่เจ็ดสี่แปด โดยที่ เอส แอล เหนือ สี่เก้า ก็อาจจะ เอส แอล แค่ ห้าสิบ ตรงนี้ เราสามารถ เอส แอล สั้นๆ ได้ประมาณ สามร้อย จุดนะครับแต่ว่า เราสามารถ follow แรงลงไปเนี่ยได้ไกลมากนะครับ ก็อาจจะเป็น low เดิมของก่อนหน้าตรง สี่หนึ่ง ตรงนี้ก็ได้นะครับ อ่าเราก็มองแล้วนะครับว่าถ้าสมมุติเรา sell ตรงนี้นะฮะ เราก็สามารถ ที พี หกร้อย จุด เอส แอล สามร้อย จุด อาร์ อาร์ หนึ่งต่อสอง นะครับ ก็คุ้มนะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นต่อ ทองทุบต่อนะครับ เราเห็นแล้วแหละ อุ้ยทองทุบต่อแล้ว สิ่งที่ผมเห็นถัดไปคืออะไรรู้ไหมครับ อันดับแรกนะครับ ทองเนี่ยหลุด low นี้นะฮะ หลุด low นี้ไปละเนี่ยหลุดหลุดหลุดไส้นี้ไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นไส้นี้จะเป็นฐานของผมแล้วนะนะครับ ในการที่เขาหลุดแล้วนะครับ สมมุติว่าเขามีการสะสมแรงแล้วไม่ผ่านไส้นี้นะครับ ผมก็จะ sell นะครับ เพราะฉะนั้นพอเราเห็นแล้วแหละนะครับว่าเขาเนี่ยเริ่มมีการสะสมฐานเนี่ยไหลลงมาแล้วเนี่ยดึงมาตรงนี้ ตรงนี้ผม sell นะจริงๆนะครับ sell นะฮะ ตรงนี้ sell ได้นะครับ ตรงนี้ sell ได้นะครับ เวลา sell ตรงนี้นะครับ แน่นอนครับ เอส แอล ถัดไปนะครับ จะอยู่อยู่เหนือไส้ก่อนหน้านะครับ อันนี้ไส้อยู่ที่ สี่สิบสี่จุดหนึ่ง เห็นไหมฮะ ไส้นี้นะครับ ผมอาจจะ เอส แอล ขยับขึ้นไปเป็น สี่หก ประมาณนั้นนะครับ ก็จะ เอส แอล ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ จุดนะครับ ส่วน ที พี เนี่ยอย่างน้อยต้อง หนึ่งต่อหนึ่ง ขึ้นไปนะครับ หรืออาจจะพันจุดก็ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมมองว่าผมเก็บที่ ห้าร้อย ก่อนนะครับ ผมเก็บที่ ห้าร้อย ก่อน อ่าสะบัดขึ้นไปเล็กน้อยนะครับสะบัดขึ้นไปเล็กน้อยจนถึง สี่สิบสาม นะครับ สี่สิบสาม เนี่ยก็เป็นไส้นี้นะฮะไส้ เอ็ม หนึ่ง ตรงนี้นะครับ แล้วเขาก็ทุบลงมานะ เดี๋ยวมาดูกันว่าลงไหม ยังไม่ลง ยังไม่ลง อ่า ลงแล้วนะครับ ที พี แล้วนะครับ ห้าร้อย จุดนะครับ เพราะฉะนั้นจุดถัดไปที่เราสามารถ follow sell ได้อีกนะครับ ก็คือจุดที่เขาเนี่ยเริ่มทำเริ่มทำการสะสมพลังนะครับ อย่างเช่นตรงนี้เนี่ยผมก็จะเห็น อย่างตรงนี้เนี่ยผมจะเห็นนะครับว่ามีการสะสมพลังตรง เอ็ม หนึ่ง ตรงนี้นะฮะ ซึ่งก้อนนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยกลายเป็น supply สำหรับฝั่ง sell นะนะครับ ซึ่ง supply สำหรับฝั่ง sell เนี่ย โดยถ้าผมสอนเนี่ยผมจะใช้แค่ครึ่งหนึ่งนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยประมาณไส้นี้นะฮะ ประมาณไส้ สี่หก สี่ห้าเนี่ยนะฮะ ตรงนี้เนี่ยนะครับ เราเนี่ยสามารถ sell ได้นะครับ ตรงนี้นะ ก้อนนี้ supply นี้เราสามารถ sell ได้โดยการที่ เอส แอล ประมาณ ห้าสิบ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติเขากลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ย ผมก็จะ sell ตรง supply ข้างบนนู้นนะครับ แต่ตรงนี้เห็นไหมครับ ตรงนี้เป็นจุด follow sell พอกราฟลงต่อนะครับ สิ่งที่ผมทำนะครับ เอาอีกแล้วนะฮะ กราฟลงอีกแล้วนะฮะ ยังลงอยู่นะฮะ ทีนี้นะครับ เราเวลาเวลาผมเทรดตามข่าวนะครับ อันดับแรกเนี่ยนะครับ เราเลือกหน้าเทรดถูกต้องแล้วนะครับ อันดับที่สองนะครับ ผมจะหาโซนในการโซนสะสมแรงนะครับ แล้วเราก็จะแล้วเราจะ follow ตรงที่เขากำลังสะสมแรงนะครับ แต่ในบางครั้งนะครับ ในบางครั้งเนี่ยเราจะต้องระวังนะครับว่าถ้าเราไป follow ตรงที่เขาสะสมแรงแล้ว แล้วมันมีการดึงกลับเนี่ยนะฮะเราก็ต้องระวังด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเอามาช่วยเราดูได้ว่าเราจะโดนดึงกลับไหมก็คือเราสามารถดูที่ Sto ได้นะครับ ทีนี้นะครับสิ่งที่เรามาช่วยดูได้นะครับ ก็คือเรานะครับก็สามารถเอา Sto เนี่ยเข้ามาจับเพิ่มได้นะครับในการเอามาช่วยดูแรงนะนะฮะซึ่งถ้าสมมติว่าตรงนี้นะฮะเนี่ย Sto เริ่ม oversold แล้วเริ่ม oversold แล้วนะครับดึงกลับเนี่ยนะฮะก็ทำทำให้เรามองเห็นนะว่าเอ้ยมันอาจจะยังไม่ลงสักทีเดียว อาจจะสะสมแรงสักพักหนึ่งก่อนแล้วค่อย sell ลงมานะครับก็เป็นไปได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับเริ่มสมมุติว่าเราได้ sell ตรงนี้นะฮะเราเริ่มกราฟเริ่มไหลลงมาแล้วนะครับแต่เราเริ่มเห็นแล้วอุ้ย Sto กลับมา oversold อีกครั้ง เราก็อาจจะเก็บกำไรก่อนก็ได้นะครับแล้วก็เมื่อเขาดึงกลับไปอีกครั้งหนึ่งนะครับเราค่อยหาจังหวะ sell ใหม่เดี๋ยวเราลองดูว่าเขาดึงกลับไหมนะครับอ่านี่อ่ะ ทีนี้นะครับถัดมาเนี่ยหุยกราฟเนี่ยมันดึงกลับแรงนะครับ แล้วก็ Sto เนี่ยนะครับกำลังเริ่ม overbought อีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะฮะเห็นไหมเห็นไหมถ้าเป็นผมนะครับแถวๆนี้เนี่ยก็อาจจะมีการ sell เพิ่มอีกสักไม้หนึ่งได้นะครับ ตรงนี้นะครับมีมี price action เอ็ม หนึ่ง นะฮะผมอาจจะ เอส แอล ที่แค่เหนือ high นี้นะสามร้อย จุดนะครับ อาจจะ ที พี แถวๆนี้ ห้าร้อย จุดนะครับโดยประมาณดูซิลงไหมอ่าเห็นไหมครับ ก็ยังพอลงอยู่นะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับเราก็เริ่มมาดูแล้วว่าตรงนี้นะครับใช้ไปแล้วสองครั้งนะครับ ตรงโซนนี้นะครับ follow sell ครั้งที่ หนึ่ง เด้งขึ้นอ่าลองสังเกตดูนะครับ follow sell ครั้งที่ สอง เด้งขึ้นอ่ายก low ขึ้นด้วยนะครับ ยก low สูงขึ้น เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนะครับอาจจะไม่ใช่จังหวะเหมาะกับการ follow sell แหละนะครับ ฉะนั้นผมอ่ะก็อาจจะเริ่มเล็งจังหวะอื่นๆนะครับ เล็งจังหวะอื่นๆนะครับ อย่างเช่นว่าตรงนี้เนี่ยเริ่มใช้การบ่อยเนี่ย ผมก็ยังยึดถือกฎ three times rules เหมือนเดิมนะครับ ก็คือถ้าสมมติว่าโซนไหน ๆ ที่มันใช้บ่อยประมาณเกิน สอง ครั้งขึ้นไปนะครั้งที่สามเนี่ยจะเริ่มไม่ควรแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมไม่ใช้นะฮะ ผมก็เลยมองว่าจะมีจังหวะไหนนะครับที่เราถ้ามันเด้งขึ้นไปเราสามารถ sell ได้อีกนะครับ ก็คือมีโซนนี้นะฮะกับโซนบนนี้เลยนะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่ากราฟทำยังไงต่อนะฮะ กราฟยังไหลอยู่ sideway แถวนี้นะครับนะตรงนี้นะครับถ้าเป็นผมผม sell นะครับ ตรง sell ตรงนี้ได้นะ ตรงนี้ sell ได้นะครับ ตรงนี้ sell ได้นะครับ อาจจะเก็บที่ low นี้นะฮะประมาณพันจุดได้นะครับ เอส แอล เหนือ high นะครับประมาณ ห้าร้อย นะครับดูซิลงมาถึงไหมเรียบร้อยนะครับ ลงมาถึงเนาะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะเวลาเราเทรด follow แรงนะครับ อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาทบทวนแล้วก็ไล่เรียงกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ การเทรด follow แรงข่าวนะครับ ข้อที่หนึ่งครับเราเราเลือกหน้าเทรดก่อน การเลือกหน้าเทรดเนี่ยสามารถดูได้จากการประกาศของตัวเลขนะครับ ซึ่งถ้ามันสอดคล้องกับเทคนิคด้วยเทคนิคเป็นโครงสร้างฝั่ง sell ตัวข่าวก็กดทองลงเนี่ยเราก็จะเทรด sell อย่างเดียว เพราะฉะนั้นใครเทรด buy เนี่ยจะเหนื่อยมาก เห็นไหมครับว่า buy เนี่ยนะครับถ้าสมมติคุณ buy เนี่ยมันเด้งประมาณ สามร้อย จุด สี่ร้อย จุด แล้วก็ทุบ สองถึงสามร้อย จุดทุบนะครับ ทุบทีละพันเด้งทีละ สามร้อย นะครับ เราเทรด follow sell โดยการที่ดึงขึ้นมา retest เนี่ยจะเป็นการเทรดที่ง่ายกว่านะครับ ข้อแรกนะครับเราเลือกหน้าเทรดที่ถูกต้องก่อนนะครับ ข้อสองนะครับเรารอให้เขาทำการสะสมแรงครับ สมมุติเขากำลังทุบอยู่เนี่ยเราอย่าเพิ่งไปเข้า แต่เขาหยุดทุบเมื่อไหร่ เริ่มมีการดึงแล้วก็เริ่มสะสมแรงอยู่ที่เดิม อันนั้นเราค่อยเข้า follow นะครับ follow sell บริเวณนั้น โดยที่เราอาจจะ เอส แอล ไว้เหนือ high ของโซนที่เขามีการ sideway ครับ อย่างเช่นตัวอย่างนี้นะฮะ ก็คือเขามีการสะสมพลังตรงนี้ เอส แอล ไว้ที่ high นี้นะครับ เรา follow แรงปุ๊บลงไปนะครับ ข้อ สาม นะครับ เราสามารถใช้เครื่องมือที่ชื่อว่า stochastic เนี่ยเอามาช่วยดูแรงได้นะครับ สมมุติว่าคุณอยากที่จะ follow sell ในจังหวะที่สวยกว่านะครับ ถ้าสมมุติคุณไป follow sell ในจังหวะที่ Sto มัน oversold นะครับ ก็อาจจะโดนแรงดึงกลับได้นะครับ แต่ว่าถ้าสมมติแรงมันกดจริงๆนะฮะ แค่ดึงกลับขึ้นมาประมาณเกินครึ่งเนี่ยมันก็เริ่มลงได้แล้วนะครับ อย่างเช่นตรงนี้นะฮะก็ลงได้นะครับ ตรงนี้นะครับก็กดลงได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยยิ่งสวยเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อสามนะครับคือเราใช้เครื่องมือ stochastic เนี่ยเอามาช่วยดูแรงนะครับในการ follow ได้นะครับ ซึ่งมันไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ time frame ใหญ่เลยนะครับ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม ห้า ได้ เอ็ม สิบห้า ได้นะครับ เพราะว่าในช่วงที่มีข่าวเนี่ยแรงมันเยอะอยู่แล้ว ฉะนั้นแรงมันเยอะในทิศทางที่ข่าวออกเนี่ยเราก็ย่อยไปใน time frame เล็กเพื่อหาจุด follow ได้นะครับ และข้อ สี่ นะครับ เมื่อเราโซนไหนใช้ไปแล้วประมาณ หนึ่งถึงสอง ครั้งเนี่ยพยายามอย่าไป follow sell ในที่เดิม ถ้าสมมุติว่าเขาจะลงจริงๆนะครับ เดี๋ยวผมจะขอแชร์อีกนิดนึงนะครับ ถ้าสมมติเขาจะลงจริงๆ เขาจะลงไปเลยครับ อย่างเช่นตรงนี้ครับ sideway เรา follow sell เอส แอล ไว้ที่ high นี้ ถ้าเขาลงเขาจะลงไปเลยครับ แล้วเขาก็จะสะสมแรงอีกนิดนึงนะครับ แล้วก็จะลงไปเลยครับ เขาอาจจะเด้งอีกนิดนึงแล้วก็ลงต่อนะครับ แต่ถ้าสมมติว่าเขาลงมาปุ๊บสะสมพลังลงดึงกลับมาที่เดิม ลงดึงกลับมาที่เดิม ลงแล้วก็ดึงกลับมาที่เดิมเนี่ย ตรงนี้เราอาจจะใช้ sell ประมาณ สอง ครั้ง ครั้งที่สามเนี่ยอาจจะขึ้นต่อได้นะครับ ฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องดูลักษณะการวิ่งของกราฟด้วยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเราข้อ สี่ นะครับ เมื่อเราเจอโซนที่เราใช้ไปประมาณ สอง ครั้งเนี่ยเราพักก่อนนะครับ เราไปหาโซนใหม่ก็ยังไม่สายเกินไป เพราะฉะนั้นโซนใหม่ที่ว่าเนี่ยก็คือตรงนี้ครับ ก็เป็นการสะสมแรงก่อนที่เขาทุบ เราใช้ follow ครั้งที่ หนึ่ง ไปแล้วนะครับในครั้งแรก ครั้งที่ สอง เราก็มา retest อีกครั้งหนึ่งเราก็สามารถใช้ครั้งที่ สอง ได้ แต่ถ้าสมมติครั้งที่ สาม มาก็ไม่ใช้แล้วนะครับ และข้อสุดท้ายครับคือให้เราเก็บกำไรทุกครั้งนะครับ เมื่อเราเริ่มเห็นโครงสร้างที่เปลี่ยนไปนะครับ วันนี้นะฮะอย่างเช่นตรงนี้นะครับ ผมขอขยับมาดูใน เอ็ม ห้า เมื่อกี้เราดู เอ็ม หนึ่ง เราหาจุด follow sell ตอนข่าวออกใหม่ๆเนี่ยอันนี้ work แต่ถ้าสมมติว่าผ่านไปสักระยะหนึ่งข่าวออกทุ่มครึ่งนะครับ แต่ตอนนี้เริ่มเที่ยงคืนตีหนึ่งแล้วนะฮะแล้วข่าวเนี่ยมันเริ่มหมดแรงนะครับ สิ่งที่เขาจะแสดงให้เห็นนะครับ คือโครงสร้างที่เปลี่ยนไป ตรงนี้นะครับข่าวออกนะครับ ตรงนี้ข่าวออกกราฟทุบมาเด้งกลับทุบมาเด้งกลับนะครับ ถึงประมาณสามทุ่มเนี่ยเริ่มหมดแรงแล้วนะครับ สิ่งที่เขาแสดงให้เราเห็นคือวิเริ่มเกิด price action ฝั่ง buy นะฮะ เริ่มมีการยก high ยก low ขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับ เนี่ยยก high ยก low เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดอาการแบบนี้เนี่ยสิ่งที่คุณจะควรจะทำนะครับ คือข่าวออกไปแล้วคุณเทรดเก็บกำไรไปแล้วนะครับ ถ้าเขาจะไม่ลงนะครับ เขาจะปรับโครงสร้างใหม่ เขาก็จะค่อยๆ ยก high ยก low ขึ้นแบบนี้แหละนะครับ สุดท้ายเนี่ย สุดท้ายนะครับเขาก็ทำการเบรกทั้งหมดนะครับ แล้วก็งัดขึ้นต่อเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นจุดที่เราควรที่จะเก็บกำไรนะครับ เราไม่ควรที่จะ คือแม้ข่าวมันจะกดทองก็จริงนะครับ แต่ว่าถ้าเขาเริ่มทำโครงสร้างที่ยก high ยก low ขึ้นมา หรือว่าโครงสร้างเกิด market structure shift นะครับ หรืออะไรก็ตามเนี่ยที่มันเป็นการบ่งบอกว่าเขาอยากจะกลับมาเป็นหน้า buy คุณก็ควรที่จะเก็บกำไรฝั่ง sell นะครับ แล้วก็ไม่ bias ฝั่ง sell จนมากเกินไปนะครับ สุดท้ายเขาก็ยก high ยก low ขึ้นนะครับ แล้วก็กลับมายืนเหนือนะครับ บริเวณโซนที่เรา sell กันจนได้นะฮะ ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากไว้ครับ มีอยู่ด้วยกัน ห้า ข้อนะในการ trick ในการดูกราฟช่วงข่าวนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่เราจะต้องระวังมากเลยนะครับในการเทรดช่วงข่าวเนี่ย นั่นก็คือหนึ่งครับ คุณต้องเข้าใจก่อนครับว่าข่าวเนี่ยมันเป็น volume ที่เข้ามาเพียงชั่วขณะเท่านั้นนะครับ เขาอาจจะเป็นการส่งเสริมโครงสร้างของกราฟก็ได้ หรืออาจจะสวนไปเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นแนะนำนะครับ ใครที่เทรดช่วงข่าวก็ต้องบริหารพอร์ตให้ดีครับ อาจจะแยกพอร์ตออกมา เพื่อให้มันไม่ปนกับพอร์ตหลักครับ เวลาเกิดอุบัติเหตุอะไรเนี่ย แล้วมันเกิดการปรับโครงสร้างอย่างรวดเร็วเนี่ย คุณจะได้ไม่เสียหายมาก หรือควรมี money management ที่ดีในช่วงการเทรดข่าว อย่างที่สองนะครับ เวลาคุณเทรดข่าวนะครับ ไม่มีอะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เขาอาจจะทุบยาวขึ้นยาว หรืออาจจะสวิงขึ้นสวิงลงก็ได้นะครับ ไม่มีใครรู้ครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น จนกว่าข่าวจะออก อาจจะเห็นหลายคนนะครับว่าเขาเก็งว่าจะขึ้นเก็งว่าจะลงช่วงข่าวออกเลย ข่าวออกปุ๊บพุ่ง ข่าวออกปุ๊บปุ๊บทุบอย่างเงี้ยนะฮะ อันนั้นจริงๆแล้วเชื่อไหมครับว่าไม่มีใครรู้หรอกครับว่ามันจะไปทางไหนจริงๆกันแน่นะครับ ถ้าคุณอยากเทรดให้ safe นะครับ คุณรอข่าวออก เจอ volume ที่ชัดเจนแล้วค่อย follow ทีหลังเนี่ย ก็ยังไม่สายจนเกินไปนะครับ ซึ่งคลิปนี้ผมก็แชร์วิธีการหาจุดเข้าหลังจากที่ข่าวออกไปแล้วให้ไปแล้วนะครับ ซึ่ง trick นี้ก็สามารถเอาไปลองใช้กันได้นะครับ ฉะนั้นนะครับก็ฝากเอาไว้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็น trick เล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ผมเชื่อว่าทุกคนจะได้เอาไปใช้ในการเทรดกับข่าวเนี่ย แล้วก็หาจุดเข้าดีๆนะฮะ อย่าไป follow แรงจนเกินไปจนสุดท้ายโดนดึงกลับแล้วคุณจะเจ็บตัวเอานะครับก็ฝากเอาไว้ประมาณนี้นะครับ สำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ สดกด subscribe ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ไปเจอกันในคลิปถัดไปครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย